โรงเรียนถนอมศรีศึกษาเป็นโรงเรียนคาทอลิกขนาดกลาง ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ตั้งอยู่เลขที่ ห้าสิบแปด ซอยถนอมศรี ถนนสุขยาง ตำบลเบตง อำเภอเบตง จังหวัดยะลา เปิดทำการสอนระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม นักเรียนระดับก่อนประถมศึกษา หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด คน ระดับประถมศึกษา สี่ร้อยแปดสิบสาม คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ห้าสิบหก คน รวมนักเรียนทั้งหมด เจ็ดร้อยสามสิบ คน โดยมีผู้บริหาร ครู และบุคลากรทั้งสิ้น สี่สิบสี่ คน บริหารงานโดยซิสเตอร์อารยาพานุศรี ผู้ลงนามแทนผู้รับใบอนุญาต และผู้อำนวยการโรงเรียน ซิสเตอร์ชรอรัตน์สวัสดี ผู้จัดการโรงเรียน ร่วมด้วยฝ่ายบริหารสถานศึกษาของโรงเรียน แบบ School Based Management เอส บี เอ็ม แบ่งออกเป็น หก ฝ่ายดังนี้ หนึ่ง ฝ่ายวิชาการ สอง ฝ่ายกิจการนักเรียน สาม ฝ่ายบุคลากร สี่ ฝ่ายอาคารสถานที่ ห้า ฝ่ายจิตตาภิบาล หก ฝ่ายธุรการการเงิน ปรัชญาและนโยบายของโรงเรียนคือ เด่นคุณธรรมเลิศล้ำวิชาพัฒนาสังคม วิสัยทัศน์ สร้างคนดีมีคุณธรรม เป็นผู้นำการศึกษา พัฒนาความคิดยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียง รักความเป็นไทย ใช้เทคโนโลยีอย่างสร้างสรรค์ นำภาษาสื่อสารสู่สากล อัตลักษณ์คือ รัก รับใช้ ให้อภัย Love Serve Forgive เอกลักษณ์คือ เด่นคุณธรรมเลิศล้ำภาษา ค่านิยม เอส ไอ เอช เอ็ม S Service Mind บริการรับใช้จิตอาสา I Innovation พัฒนานวัตกรรมนำสมัย H Human Resource Management เห็นคุณค่าบุคลากรด้วยหัวใจ M Management บริหารโปร่งใสคู่คุณธรรม ตามแผนพัฒนาสถานศึกษา สู่แผนปฏิบัติการ จัดทำกลยุทธ์ของโครงการ กิจกรรมตามนโยบาย โดยมีการประชุมคณะกรรมการบริหารสถานศึกษา ครูและบุคลากร แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานสู่เป้าหมายของสถานศึกษา โดยมีกิจกรรมเตรียมความพร้อมหน้าเสาธง การอ่านหนังสือ ท่องอาขยาน ท่องสุคูณ ท่องคำศัพท์ภาษาอังกฤษกับครูประจำชั้น กิจกรรมหน้าเสาธง เคารพธงชาติ สวดมนต์ขอแม่พระสามภาษา ไทย จีน อังกฤษ ปรัชญา วิสัยทัศน์ อัตลักษณ์ และเอกลักษณ์ของโรงเรียน ร้องเพลงม้าถนอมสีในทุกๆวัน กิจกรรมฝึกสมาธิประกอบเพลง การฝึกระเบียบวินัยในการเดินแถว โดยมีหัวหน้าชั้นให้สัญลักษณ์ธงสี เป็นผู้นำในการเดินแถว แนวการปฏิบัติที่เป็นเลิศของโรงเรียนได้แก่ โครงการบ้านสีคุณธรรม เป็นกิจกรรมเน้นพฤติกรรมที่พึงประสงค์และค่านิยม สิบสอง ประการ ตามนโยบายของหลักสูตรสถานศึกษา โดยจัดกิจกรรมกลุ่มบ้านสี เน้นคติพจน์และสโลแกนของแต่ละสี ได้แก่ หนึ่ง สีชมพู เน้นรักตนเอง รักพี่น้อง รักผองเพื่อน คือการรักให้เป็นตามหลักศาสนา สอง สีฟ้า จิตอาสาฟ้ารับใช้ด้วยใจจริง คือการมีจิตอาสาและจิตสาธารณะในการบริการ ช่วยเหลือแก่ผู้อื่น โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน สาม สีเขียว เน้นมีน้ำใจ ให้อภัยด้วยใจรัก คือการยอมรับความแตกต่างของตนเองและผู้อื่น ในการอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างเข้าใจ และพร้อมให้อภัยกันและกันเสมอฉันพี่น้อง สี่ สีเหลือง เน้นระเบียบเฉียบวินัยใช้สติ คือการมีวินัยต่อตนเองและสังคม จากข้อเสนอแนะของสมศ ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า โรงเรียนได้นำมาพัฒนาดังนี้ หนึ่ง ด้านผู้เรียน โรงเรียนกำหนดเป้าหมายการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ชัดเจน โดยตั้งค่าเป้าหมายให้กับนักเรียน มีผลการเรียนระดับดีขึ้นไป โดยการจัดทำโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ได้แก่ โครงการพัฒนาวิชาการสู่ความเป็นเลิศ เป็นการจัดโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ที่จัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียน โดยใช้แนวคิด Active Learning ซึ่งครูทำหน้าที่เป็นโค้ชกระตุ้น ให้นักเรียนได้เรียนรู้ และมีสมรรถนะทักษะด้านการคิด วิเคราะห์ แก้ไขปัญหา มีส่วนร่วมในทักษะกระบวนการเรียนรู้ ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้คิดวิเคราะห์แก้ไขปัญหา และปฏิบัติจริงตามความสนใจใฝ่รู้ เพิ่มสมรรถนะทั้ง ห้า ด้าน สมรรถนะในการเรียนรู้ที่ลึกซึ้งและยั่งยืน พัฒนาศักยภาพผลสัมฤทธิ์การเรียนรู้ภาษาไทย โครงการพัฒนาศักยภาพผลสัมฤทธิ์ทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี มีการติดตามผลและรายงานผู้ปกครองอย่างต่อเนื่อง ผ่านช่องทางไลน์ เอกสารการประเมินผลการเรียน สมุดรายงานพัฒนาผู้เรียนปพหก การประชุมผู้ปกครองประจำภาคเรียน โครงการ Forget Language Around Me Education เป็นการจัดโปรแกรมการเรียนรู้ภาษาอังกฤษแบบเข้มข้น Intensive English Program หรือ ไอ อี พี เพิ่มเติมหลักสูตรการสื่อสารที่เน้นพัฒนาทักษะการฟัง การพูด การอ่านและการเขียนด้วยกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยคณะวิทยากรจากบริษัทผลิตปัญญา เมกวิทที่มีศักยภาพด้านการจัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษ วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เป็นภาษาอังกฤษในการจัดการเรียนการสอน เพื่อฝึกทักษะการใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสาร นอกจากนี้โรงเรียนได้เผยแพร่ผลงานผู้เรียน การบริหารจัดการและกระบวนการจัดการเรียนรู้ ผ่านโครงการและกิจกรรมต่างๆ เช่น เว็บไซต์โรงเรียน การประชุมผู้ปกครอง และบอร์ดประชาสัมพันธ์ เพื่อให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องได้รับทราบ และมีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนต่อไป โรงเรียนยังให้ความสำคัญต่อการพัฒนาครู และบุคลากรอย่างต่อเนื่อง โดยส่งเสริมให้ได้รับการอบรม สัมมนาเพิ่มพูนความรู้ ทักษะและเทคนิคกระบวนการสอนแนวใหม่ ให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลก ศึกษาหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพครู เพื่อนำมาใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ครู ในการดำเนินการอย่างเป็นระบบ การจัดทำแผนกระบวนการเรียนรู้ การแลกเปลี่ยนการเรียนรู้วิชาชีพ พี แอล ซี เพื่อแบ่งประสบการณ์ วิเคราะห์ปัญหา แนวทางการแก้ไขปัญหา ร่วมกันพัฒนานวัตกรรมการเรียนการสอน อันไปสู่การยกระดับคุณภาพการศึกษา การทำวิจัยในชั้นเรียนอย่างสม่ำเสมอ เพื่อศึกษาปัญหากระบวนการจัดการเรียนรู้อย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา โดยใช้นวัตกรรมเทคโนโลยีอย่างรู้เท่าทัน มีเทคนิคการสอนทั้งสื่อดิจิทัล และสื่อที่เป็นรูปธรรม เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ การวัดและการประเมินผล ช่วยให้ครูสามารถติดตามพัฒนาการของผู้เรียนเป็นรายบุคคล และพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนได้ ตามสถานการณ์ในรูปแบบใหม่ บรรลุเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพ และประสิทธิผล สอง ด้านกระบวนการบริหารและการจัดการ โรงเรียนบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม School Based Management เอส บี เอ็ม แนวธรรมาภิบาล โดยเปิดโอกาสให้ผู้มีส่วนร่วมทุกฝ่ายร่วมกัน โดยโรงเรียนแบ่งฝ่ายงานออกเป็นทั้งหมด หก ฝ่ายดังนี้ หนึ่ง ฝ่ายวิชาการ สอง ฝ่ายกิจการนักเรียน สาม ฝ่ายบุคลากร สี่ ฝ่ายอาคารสถานที่ ห้า ฝ่ายจิตตาภิบาล หก ฝ่ายธุรการการเงิน ในการบริหารได้มีคณะกรรมการบริหารโรงเรียน เครือข่ายผู้ปกครองชุมชนและผู้ปกครอง ให้การเสนอแนวทางในการบริหารพัฒนาโรงเรียน โดยจัดทำโครงการพัฒนาศักยภาพครูและบุคลากร จัดอบรมเชิงปฏิบัติการ กิจกรรมดูงานให้แก่ครูและบุคลากร สร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี แบบออนไลน์ให้ครูได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์การเรียนการสอน ใช้นวัตกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ผ่านทางช่องทางการสื่อสาร กับผู้ปกครองผ่านทางไลน์และเว็บไซต์โรงเรียน ด้านกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนส่งเสริมให้ครูอบรมศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันของครู ส่งเสริมให้ครูค้นคว้าหาความรู้จากระบบออนไลน์ สืบค้นข้อมูลผ่านระบบอินเทอร์เน็ต ใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน รู้จักวางแผนนำสื่อเทคโนโลยีมาปรับใช้ เข้ากับสถานการณ์ในแต่ระดับชั้น และสร้างผลงานโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ในโครงการบริการเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร จัดกิจกรรมการเรียนรู้เข้าค่ายพัฒนาตนเอง ไอ โอ ที กิจกรรมออกแบบสร้างสรรค์ด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ มีกระบวนการ พี แอล ซี แลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน เพื่อขับเคลื่อนกระบวนการจัดการเรียนการสอนสู่นวัตกรรมการศึกษา มีกระบวนการ พี แอล ซี แลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน เพื่อขับเคลื่อนกระบวนการจัดการเรียนการสอน สู่นวัตกรรมการศึกษา มีการรายงานความก้าวหน้าต่อคณะกรรมการสถานศึกษา ในการประชุมอย่างต่อเนื่อง มีการเผยแพร่ข้อมูลการดำเนินงานผ่านทางไลน์กลุ่ม และเว็บไซต์ของโรงเรียน โรงเรียนถนอมศรีศึกษาได้จัดทำและดำเนินการโครงการกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ ระดับปฐมวัย มาตรฐานที่หนึ่ง คุณภาพของเด็ก โครงการพัฒนาหลักสูตรการจัดการเรียนการสอน กิจกรรมวางแผน พี แอล ซี กิจกรรมนำภาษาสู่สากล โครงการอนุบาลวิชาการถนอมศรีศึกษา โครงงานโปรเจกต์ Expose มาตรฐานที่สอง กระบวนการบริหารและการจัดการ โครงการโรงเรียนส่งเสริมคุณภาพ โครงการสานสัมพันธ์บ้านชุมชนโรงเรียน กิจกรรมวันสำคัญ โครงการพัฒนาอาคารสถานที่และปรับปรุงภูมิทัศน์ การแยกขยะ โครงการพัฒนาศักยภาพครูและบุคลากรระดับประถมวัย ครูผลิตสื่อสร้างสรรค์ ครูดิจิทัลเท่าทันเทคโนโลยี มาตรฐานที่สาม การจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ โครงการทัศนศึกษาสู่แหล่งเรียนรู้และโลกกว้าง โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย โครงการบริการเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่หนึ่ง คุณภาพของผู้เรียน โครงการพัฒนาวิชาการสู่ความเป็นเลิศ กิจกรรม พี แอล ซี กิจกรรมนิเทศการสอน โครงการพัฒนาศักยภาพและผลสัมฤทธิ์การเรียนรู้ภาษาไทย โครงการพัฒนาศักยภาพและผลสัมฤทธิ์ทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์และเทคโนโลยี โครงการ เฟม Forget Language Alarm Education มาตรฐานที่สอง กระบวนการบริหารและการจัดการ โครงการพัฒนาประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โครงการวันสำคัญของชาติศาสนาและวัฒนธรรมประเพณี โครงการโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ โครงการสานสัมพันธ์บ้านชุมชนโรงเรียน โครงการ To be Number One โครงการลูกเสือเนตรนารีสัมพันธ์ โครงการถนอมศรีเฉลิมพระเกียรติ โครงการพัฒนาอาคารสถานที่ และปรับปรุงภูมิทัศน์สิ่งแวดล้อมและแหล่งเรียนรู้ โครงการพัฒนาศักยภาพครูและบุคลากร โครงการพัฒนาระบบธุรการการเงิน มาตรฐานที่สาม กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โครงการทัศนศึกษาสู่แหล่งเรียนรู้และโลกกว้าง โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย โครงการบริหารเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ผลงานและความโดดเด่นของโรงเรียนถนอมศรีศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีดังนี้ หนึ่ง ตาพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับประถมวัย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ระดับประถมศึกษา ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สอง ผลทดสอบความสามารถด้านการอ่านของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง อาร์ ที มีคะแนนเฉลี่ยสูงสุดของสำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดยะลา และสูงกว่าระดับภาคและระดับประเทศ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาม ผลการประเมินทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติชั้นประถมศึกษาปีที่สาม เอ็น ที สูงกว่าระดับภาคและระดับประเทศ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก สี่ ผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก สูงสุดของสำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดยะลา สูงกว่าระดับภาคและระดับประเทศ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ห้า ผลการแข่งขันศิลปหัตถกรรมครั้งที่ เจ็ดสิบ โรงเรียนได้รับรางวัล หก รายการ สิบสอง เหรียญทอง เจ็ด เหรียญเงิน และ สอง เหรียญทองแดง หก ผลการแข่งขันมหกรรมวิชาการนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบ ระดับชาติ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภาคใต้ จังหวัดสตูล โรงเรียนได้รับ หนึ่ง เหรียญทอง หนึ่ง เหรียญเงิน และ หนึ่ง เหรียญทองแดง เจ็ด การแข่งขันทักษะวิชาการและการประกวดสิ่งประดิษฐ์ของนักเรียนโรงเรียนเอกชนครั้งที่ เจ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า ระดับภาคใต้ โรงเรียนได้รับรางวัลหนึ่งรายการ สิบ เหรียญทอง สาม เหรียญเงิน และ เก้า เหรียญทองแดง แปด ผลการแข่งขันมหกรรมวิชาการครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด โรงเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ แปด รายการ ยี่สิบเอ็ด เหรียญทอง ห้า เหรียญเงิน และ หก เหรียญทองแดง เก้า ผลการแข่งขันทักษะวิชาการการศึกษาเอกชนภาคใต้ครั้งที่ แปด จังหวัดพัทลุง ได้รับ สาม เหรียญทอง สี่ เหรียญเงิน และ หนึ่ง เหรียญทองแดง สิบ ผลการแข่งขันทางวิชาการระดับนานาชาติ นักเรียนได้รับรางวัลวิชาคณิตศาสตร์ หนึ่ง เหรียญทอง หนึ่ง เหรียญเงิน หนึ่ง เหรียญทองแดง วิชาวิทยาศาสตร์ นักเรียนได้รับรางวัล สาม เหรียญทอง สอง เหรียญเงิน สี่ เหรียญทองแดง ความสำเร็จเหล่านี้เป็นผลมาจากความร่วมมือของผู้บริหาร ครู นักเรียน และผู้ปกครอง ในการสนับสนุนและส่งเสริมการเรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ ซึ่งนำมาสู่ความภาคภูมิใจ ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง